ตัที่สิบเอ็ดตสวดมังคลสุตตังเสวนาจะพารานางปฏิตานันจเสวนาปูชาจะกปุญนียาในตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทศสวาโสจะกูเพจะกตัตตปุญญตาอัตตสัมมาปนิทิจเอตัมมังคลมุตตมังพังหุสันจันจสิปันจาวิเนโยจะกสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปฐานนางปุตาทารักษะสังขโหอนาคุราจะกกรรมบันไตตัมมังคลมุตตมังชานันจตัมมจริยาจะ ยาตกานันจากตังทั้โหอนะวัชานิกรรมานิเอตัมบังคารมุตตมาอริตีวิรตีปะปามัชฌปานาจยสัมโมอาปามาโทจะทำเมสุเอตัมบังคารมุตตมังคารโวจานิวัตโตจะสันตุถีจะกัตัญยุตากาเรนะธรรมะโสวนังเอตัมบังคารมุตตมังขันติจะสวัส จะสตาสมานาดันจะทัศนังกาเลนะธรรมะสัจจกัญชาเอตัรรมังคารมุตตมังตโปจะพอมัจริยันจะอริยสัจจานัสนังนิพพานัสขจิเกเรียาจะเอตัรรมังคารมุตตมังพัสพุทธสาโลกธรรมเมหิจิตังยสานะกัมปติอัตอโสกังวิรชังเขมาเอตัรรมังคารมุตตังารเอตาที่สานิกตวานะสัพพัฒมะปราชิตาสัมพัสสาโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ บทที่สิบทสวดรัตนปริตธยังกินจีวิตังอิทวาหุราวาสัจเจสุวายังรัตนานิตังนโมสมังอติตตถาคัตตนะอิทัมปิพุ้แต่รัตนานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุพระยังวิรัขะมะตังปานิตังเด้ะกข้าสัพยาโมนีสมาหิโตนะเตนะธทมเมนะสัมมติกินจีอิทัมปิีทมเมรัตนานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยามพุทธเสศสเถระนุมยยีสุจิงสมาธินั่น นันตาริกันจะมังมหะสมาธินาเนาตานะตโมนะวิชิติธรรมปีธรรมเมรัตนาตาับุรีไตเอเตนะสเตนะสุวติหตุเยปุภาลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจันตาลิเอตานิยุคานิโหติเต ทักกีเนยยาสุขตาสสะาวกาเอเดสุทินนานิมภะราณิอิธรรมปีสังเกตรัตนาณีตังเอเดนะสัจเจนะสุวติโหตุเยสุปุปยุตตามนัสสาทมเหนานิการมิโนโคตมัสสาสนมหิเตปติปตามะตังมิขันหานรัฐามุนานิพุติจิงพุชมะนาอิธรรมปีสังเกตรัตนาณีตังเอเดนะสัจเจนะสุวติโหตุทีนางปุรานังนวังนัตถิสภาวังวิตรัตตจิตตา ยะติเกพวิส nah ุหมิเตขีนาปีชาวิรุติสันธานิปินทัสติเทรายัตายังปฏิปโวีธรรมปีสังเกรัตนปนิไตเตนะสัจเตนะสุวติหวตุบทที่สาบทสดธรรมบทสหัสวะอตาหเวชิตังเสยโยยัตายังอัจลาปชาอันตะทันตัสสะปัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวัเทโณนะคัมทัปโณนะมาโรสหะปมุนาชิตังอัปปชิตังกายิลาตถาดูปัสสาชันติโนบทที่สี่บทสดเก ปุตตะสูภษสตมิทังเตนะพระทวตาชนะตาปสัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุเตนะเอถาตุมเหมาอนุสเสวนะมาปะลมปาลายะมาอิติเกระยมาปิตาจะสัมปทานเนนะมาตะกะเหตุมาณยะคะเหนะมาอากาปริวิตเกนะมาทิฏินิชานักันติยมาสัพพูรูป,ปรตาตยะมาสมโนนะะลุ ยถาตุเมหิอันตานาวาชเนยยาธาอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมาสวัจชายิเมธรรมาวินยูกะระหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐานตุเมเหอัปปะปะาชะเหนยยาธายะถาติมหิอันตานาวาชเนยยาธาอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมาหน้วัจชายิเมธรรมาวินยูปัสสทตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอะหา ตุเมเหอุปะสังปัชะมิหาเลยยัติติบทที่15บทสวดอุปะเนยสูอุปนิยติชีวิตตัมปะมายุงเฉลูป,ปนิกาสาระสันติตานาเอตังมะพระอย่งางมะละเนยเปตนมมะโนกุญญานี้กันยิราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตตัมัปัมายังชฉลุป,ปนิกาสาระสันติตานาเอตังพระอย่างบะละเนเป็นกมะโนโลการมิสังปชะนเอตังกิเปโข โยทกายเยนะสัญญา,าโมวายยาะอุทะเจตสาตังตสะเปต,ต,ตสะสุขายะโหติยังชีวะมะโนปะกะโลติกุญยังธโมโหเวรคติธรรมาจาริงธโมสุจินโนสุขัมะวะหา,าติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนัตุกะติงพระันติธรรมาจารีสเพสังคารานิจาิยะธาปัญญ,ญายะปสติอาศานิวิทติทุเกสามะโควิสติยาสเพสังคาราทุคติ ยถาปัญญายปสติอาถาริปินทติทุเขยสมัโควิสุทธิยาสเพธันมาอนัตตาติยถาปัญญายปสติอาถาริปินทติทุเขยสมัโควิสุทธิยาบทที่ทุกข์บทส่วนอปนักกชานโดอปนักกฐานะเมเกเุติยังอาหุตัิกาเอตาทัญญายะเมทาวีตังนเเถอยะอปนังกังพาหุเวต่ละนังยันติปะพระตานิวนานิจจะอาลังมารุขัดเตระยานิมนุษสาพยะตันคิตาเต เนตังโขสละนังเขี้มังเนตังสัลามะมุตตมะมังเนตังสัลามะกัมมะสัพพะกุตังปะมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังคันจะสละนังคโตปันตาลิอริยสัจจานิสมัตปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะปมุจปทางทุกขัสสะจะอติกกามังอริยยัตจะอัตถังคิกังทุกขูปะสัมมะขามินัง เอตังโธสระนังเขมะเอตังสระมุตตมะเอตังสระมัตถมะสัพพทุกขาปมุจจะติบทที่17บทสวดพระเพระกัลกถาตีจังนั่งแล้วกขมือยานไปจังเียนะครับทางบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังถึงที่จะมาไม่ถึงยะถาที่ ตำปัญญนันตานันจนะครต่างสิ่งใดร่วมไปแล้วสิ่งก็เป็นอาไไปแล้สิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันจะโยธรรมังตถากตถาวิปัสสติอสังที่ังอสังกุปังตังวิธานนะนุลูหเยกบุคคลใเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบัน,นไม่งอนงไม่ค่อนแค้นในธรรมนั้นนั้นบุคคลน,นั้นเนึงจะเรินธรรมนั้นนั่นเลยกบุงเพอ,อันเชวะกิจจมัตมังโกชัญญาบรรณังสุเวภึงธรรความเปลี่ยนเสนาวันนี้แหละครับเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้ฮ ต่างกันเวทพเทกรักตตติสันตจิคเตมุนีสีพระมุนีทุตสงบย่ยอยมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เจดการตั้งการวัและการกินนั้นแล้วว่าผู้มีจริเจะเดินด้วยประการชนิ้แลบทที่แบทสวดพินหาปันจะเจวขะขปานาปะตั เชลาร์ธรรมโหมะหิเชลาร์นาณติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นไม่ได้พระยาทิฏธรรมโหมะหิพระยาสิงานาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไม่ได้บารณะธรรมโหมะหิบารณะนาณติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สามเพหิเมติเยหิมนาเปหินาภาะโววินาภาหัวเราจะเวีนเนืองต่างๆคือจะต้องได้พักๆแต่ของละของเจริญแต่ทั้งหลังทั้งปวงกามัสสะโหมะหิกามัทายาโถกามายโยนิกามัสผันทุกามัสปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของต้นมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรรรมมมเเเปป็็นนแงตตีกกิากรรรมมกาาิิส กังวาตสัตยาโทรปรวิสสามีเราจะทํากับอันใดไว้เป็นบุหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทก่จะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังวิเอหัมหิอภินหังปัญจเวคีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเชิญ บทที่19บทสวดเทวตาปัญาคาถาทุกขปตาเจนิคต้อกขานยญปาตาเจนิพยาตุกาปตาเจนิโสกาโผลตุสัมเพปีปานิโนเอตวตาจะอัมมิมีสัมพตาตูยญคสัมพตาสัมเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีลังรักตุสัพตาเพราะว่านภิรตตาของตุขันตุเจวตาคาตาสัเพยพุทธาบาปตาปเจเกนตยังเพระนาอรหันตานันตเตเจนะละขังพัตมิสัพปโสบทที่20บทสวดเทวตาปันติคานะคาถายาเทวตาสันติ วิหาราวาสัสสนีถูเปคะเลปพลิเทลเลต,ห,ตหิงตาธรรมมาถาเนีนะพระวันตุปุชิตาโสถิงกาโลเตทะวิหารมัจเจเลยต่าจะมัจเจนวากาจัตพิโกโวสภาหมิการานตปฏิอุปสการามาจัเทสานิขมาจัตสลาสันปานาภูตาสุกิตาพระวันตุเตชยาภุชาเยปิจันทพสังภาวาสังเสทัชาตาอัตตอวุปปาติกาเนียนิกัาางธรรมวะลังปฏิจเตสัมเพปิทุคัสสะโกลนตุสขัยยังถาตุจีลงังส สตังธรรมโมธรรมัถาราจะปุขาลาสังโฆโหตุสมะโกวะอันถายะอิสตายะจะหัมเหรักขตุทักททสตังโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุติงสป,ปานุเยยามะธรรมเมหะริยะตเวทิเตวที่ยี่สิบเอ็ดบวสวดสภปฏิฐานะคาถาคุณยักษีนานปิธานีกตัสสายนานยานีกตนิเมเอกเตสันจะภาติโนโหตุสันตา นัตตาปรมานกาเยปิยาคุณะวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยถิชาเมจาปะยะจทิฐาวาอัญเยมัชะตะเวลิโนสันตาสันติสันติโรกัสมิงเจพูมาจะตุโยนิกาปัญเจกัจตุโบการาสังสารันตาปะวะพระเวยังตังเยปันติทานามเมห์อนุโมทันตุเตสยังเยจิไมงนับปะชารันติเทวะเตสังนิเวทะยุง มายาทินานาปุญญาหนังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตาสัทธา,าอหตุอเวราสุชาวิชีวิโนโเขมัปะทันทันจันปะโทนตุเเสสะสารนิจตังสุภาขอสักทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีแห่งบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาระบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรก็จะมีโลกเือในภูมิสารเกในกำเนิดสีมีขัน5้าแรคหนึ่งแรงสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบหน้าและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดสร้างกันให้ตัวบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงนิมมตนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดยังไม่ทรากันให้ตับุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุที่อนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วก็สัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเติดและตจงถึง ทางอันเกศเสริมต่ขอความหวังอันดีของพระาวสารจงสำเร็จเทินสาธุสาธุสาธ,สาธุด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่อนุภาพแห่งความเปลี่ยนแปลงสนันการบูชาพระราตฎร์ด้วยการสัายายบทสดพราสุภพลิสและเมืองพระทา้า ระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกปัยทั้งปวงขอ,งข,องข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทเททิพเทวราทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมดลธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าแล้ววัตถุมงคลทั้งสิ่งไปริพิหนาโดยโมเนที่พยาสังวรมัตต์บวรวิริหานแต่เราจะวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นท,ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคต ขอจงเปลี่ยนด้วยนภาพแห่งพระปริศและทำมงคลในพระกัสสาังต่างๆของสำเร็จสิทธิ์ทุตการเทลิงสาธุสาธุสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้่มสวัสเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสิทธามร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากป้าจายทั้งปวงพ้นจากความทุกข์ใยทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและจะเจริญญด้้ววยยยจตุุุุพพิธรรชััทททงคืออออาาสขขเนนโมบ กับครอบครัวยอดเต็มที่ทุกท่านสาธุสาธุสาธุ